ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ทางชมรมนักธุรกิจคาทอลิก ได้เห็นความสำคัญเรื่องจริยธรรมและศีลธรรม ได้ร่วมกับสมาชิกของสถาบันต่างๆจัดเสวนาเรื่อง โกงบ้างไม่เป็นไร แล้วประเทศไทยจะอยู่ได้หรือ เพื่อช่วยกันส่งเสริมจริยธรรมและศีลธรรม อันเป็นแก่นคำสอนของทุกศาสนาลงสู่ภาคธุรกิจสังคมและการเมือง คริสตศาสนาสอนให้ศาสนิกชนมีบทบาทหน้าที่เป็นประดุจ เกลือดองแผ่นดินและแสงสว่างส่องโลก ซึ่งหมายถึง การดำเนินชีวิตเป็นจิตวิญญาณและมโนธรรมของสังคม ที่ตนอาศัยร่วมอยู่ด้วย พระสันตะปาปาประมุขของคริสตศาสนิกคริสตศาสนาคาทอลิกองค์ปัจจุบันเบเนดิกต์ที่สิบหก ทรงเป็นห่วงมนุษยชาติที่ถูกกระทบจากวิกฤตการเงินของโลก จึงได้ออกสมณสาสน์เตือนใจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันเก้า ชื่อ Caritas in Veritate แปลเป็นภาษาไทยว่าความรักในความจริง ในสมณสาสน์ได้ระบุถึงปัญหาวิกฤตการเงินและเศรษฐกิจที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคธุรกิจและความเป็นอยู่ของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ยากไร้ ต้นตอของปัญหาก็คือ ผู้บริหารธุรกิจขาดศีลธรรมและมีความโลภเป็นปัจจัยในการหากำไร โดยขาดวินัยทางการเงิน พระองค์ท่านยังทรงกล่าวอีกว่าเศรษฐกิจเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์และความต้องการของมนุษย์ ดังนั้นต้องมีหลักศีลธรรมควบคุม ทั้งในด้านทรัพยากร ด้านการเงิน การผลิต การบริโภค และวงจรธุรกิจ เพราะการตัดสินใจทุกเรื่องในทางเศรษฐกิจมีผลกระทบต่อศีลธรรม พระองค์ท่านทรงเน้นว่าธุรกิจที่ดีต้องรับผิดชอบต่อสังคมของประเทศนั้น รับผิดชอบต่อคนงาน ไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค การแข่งขันด้านผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมในทุกๆสังคม ช่วยพัฒนาระบบการผลิตและระบบสังคมให้เข้มแข็ง ธุรกิจที่มีคุณภาพเช่นนี้ จึงจะสามารถช่วยเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้
ชมรมนักธุรกิจคาทอลิก ซึ่งก่อตั้งมาได้ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยมีวัตถุประสงค์หลัก สาม ประการ คือเพื่อเป็นเครือข่ายเกื้อกูลและแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ธุรกิจของสมาชิกเพื่อเกื้อกูลกันและกัน อันที่สองเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจตามจิตรมณ์ของศาสนาคาทอลิก คือการรักรับใช้เพื่อนมนุษย์ โดยเน้นเรื่องบรรษัทภิบาลและความรับผิดชอบต่อสังคม และประการสุดท้ายเพื่อช่วยเหลือกิจการทางศาสนาและสังคมทั่วไป ตามศักยภาพของชมรม ในครั้งนี้คณะกรรมการของชมรมเห็นว่า ประเด็นเรื่องจริยธรรมและศีลธรรมเป็นเรื่องระดับชาติที่ต้องการการแก้ไขอย่างมุ่งมั่น
ที่เราจำเป็นที่จะต้องรับมาแล้วก็ต้องมาแก้ไขลูกหลานเราจนกระทั่งถึงเหลนให้ได้ก็คือ ต้องยึดถือเรื่องของส่วนรวมยิ่งกว่าส่วนตัว ที่เราเรียกว่าหลัก conflict of interest เนี่ยคือหมายความว่าถ้าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของรัฐะเป็นเรื่องของส่วนรวมแล้วเนี่ยคุณจะเอาเรื่องส่วนตัวมาปนไม่ได้เป็นอันขาด หลักอันนี้เนี่ยวัฒนธรรมไทยรับไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเฮ้ยรู้จักกันนี่หว่ากนกกับผมรู้รู้จักกันนะฮะสมมุติว่ากนกอยู่การบินไทยผมจะบอกกนกนะฮะบอกว่าเฮ้ยตั๋วต้องพิเศษหน่อยนะเว้ยอ่าใช่ป่ะอย่างนี้กนกเจอเยอะไหม
เจอเยอะแต่ไม่เคยให้
<laughs> ครับอย่างนี้แหละครับสังคมไทยซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยสะเทือนแผ่นดินเลยนะครับผมผมผมเรียนเลยเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาท่านไปไหนมาไหนเนี่ยท่านก็ต้องการความสะดวกอย่างที่คุณคุณกอบการพูดถึงเนี่ยนะฮะเรื่องเรื่องของอำนวยความสะดวกจ่ายเงินนะฮะเบี้ยบ้ายรายทางอะไรต่ออะไรนะฮะลูกหลานเนี่ยนะฮะเราจะต้องเปลี่ยนนิสัยเขาเปลี่ยนให้ได้เรื่อง conflict of interest เนี่ยเพราะพระคัมภีร์บอกไว้แล้วว่ามนุษย์เราจะเป็นผู้รับใช้พระผู้เป็นเจ้าและซาตานขณะเดียวกันไม่ได้ ไม่ได้อย่างเด็ดขาดต้องแยกออกจากกันถ้าคุณรับใช้ซาตานก็หมายความว่าคุณเอาเรื่องส่วนตัวของคุณนะฮะเป็นใหญ่แต่ถ้าคุณจะรับใช้พระผู้เป็นเจ้าหมายความว่าคุณต้องถือส่วนรวมเป็นใหญ่ ตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยผมผมเรียนเลยว่ามันเป็นการทำลายระบบอุปถัมภ์ต้องโค่นล้มฮะทำไมคอร์รัปชันจึงอยู่ในสังคมก็เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะฮะมีตัณหา ตัณหาและความทะยานอยากที่ไม่มีที่สิ้นสิ้นสุดของมนุษย์นั่นเองเนี่ยทำลายระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตยด้วย เพราะอะไรเพราะระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเปิดโอกาสให้คนเนี่ยนะฮะได้ ทำอะไรต่ออะไรได้ตามใจชอบแต่ทำตามใจชอบแล้วไม่รู้จักพอเพียงไม่รู้จักพอประมาณในที่สุดแล้วก็จะทำลายตัวเองและระบบของมันเองที่จะต้องมีจริยธรรมมากที่สุดก็คือการปกครองบ้านเมือง ถ้าหากว่าเราเดินตามแนวของเอ่อการปกครองบ้านเมืองที่ดีคือมีจริยธรรมมีเหตุมีผลมีหลักการแล้วเนี่ยนะฮะ เราเชื่อแน่ว่า ปัญหามันก็คงไม่เกิดขึ้นแต่ทำยังไงได้ครับว่าบ้านเมืองมันยุ่งเหยิงมาก็เพราะว่ามันมี สิ่งที่ขาดอยู่อย่างเนี้ย ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเราจึงต้องไม่ท้อแท้ใจ และไม่ท้อถอยในการที่จะปลุกจิตสำนึก ของคนนะที่อยู่ในบ้านเมืองไทยจริยธรรมที่ดีที่สุดไม่มีอะไรดีกว่าสร้างจิตสำนึก นะครับในการรักส่วนรวม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน
เราจำได้ไหมว่า คณะรัฐมนตรีทุกยุคทุกสมัย ต้องไปถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าจะไม่โกง ถ้าหากว่าในประเทศไทยปฏิเสธไม่ได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นศูนย์รวมของคนไทยทั้งชาติ และหลังจากที่ปฏิญาณให้สัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วโกงไหมครับ นั่นหมายความว่าการให้สัตย์ปฏิญาณนั้น ให้ที่ปลายลิ้นไม่ได้ให้ด้วยหัวใจ และไม่ได้ถึงในความเชื่อและศรัทธาในศาสนาที่ตนเชื่อและศรัทธา คุณถูก control ด้วยศาสนาที่คุณเชื่อและศรัทธาหรือเปล่า ผมตอบแทนได้เลยว่าไม่ สองเลยนะสาม ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เคยขึ้นศาล และสาบานตนต่อหน้าผู้พิพากษา จะมีคำให้สาบาน ทั้งศาสนาพุทธทั้งศาสนาคริสต์ทั้งศาสนาอิสลาม และก่อนที่จะให้ให้การนั้นต้องบอกว่าข้าขอสาบานว่า หากการพูดของข้าเป็นเท็จ ขอให้พระพุทธเจ้าลงโทษ หากการพูดของข้าให้การของข้า เป็นข้อจริง ขอให้ความดีจงเกิดขึ้น ไอ้คนที่เป็นฝ่ายจำเลยก็พูดอย่างนี้แหละ ไอ้คนที่เป็นฝ่ายโจทก์ก็พูดอย่างนี้แหละ ท่านั้นมันต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใครคนหนึ่งคนใดนั้น กล้าประกาศสงครามสัจธรรมกับพระผู้เป็นเจ้าที่ตัวเองเชื่อและศรัทธา นี้ผมมียุทธศาสตร์ขอร้องว่าคริสต์ เรียก ศาสตร์คริสตศาสนิกชนเข้าโบสถ์ พุทธเข้าวัดมุสลิม เข้ามัสยิด ไอ้ที่มันมีศาสนาอยู่ในบัตรประชาชนเอากลับมาให้อยู่ในหัวใจกัน นั่นแหละครับความสันติสุขที่อยู่ร่วมกันอย่างยืนยืนจะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย ไม่งั้นไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีทาง ฉะนั้นผมอยากจะฝาก ท่านทั้งหลายผู้มีบุญทั้งหลายแหล่แล้วก็ท่านกนกและผู้ร่วมทั้งหลายแหล่ว่า ตราบใด ครอบครัว ยังเห็นธุรกิจ ดีกว่าลูกกว่าภรรยาที่จะให้เข้าใกล้ชิดธรรมะ ตราบนั้นครอบครัวนั้นหายนะ โกงเป็นบาป การให้สินบนเนี่ย ตามหลักการของศาสนาอิสลามบอกผู้ให้ ผู้รับ ผู้จัดการก่อให้เกิดขึ้น พระเจ้าสาปแช่ง ฉะนั้นเนี่ย ขนาดถ้า พี่กนกเป็นใหญ่ใน การบินไทย เพียงแต่หวัดดีไม่ยกมือไหว้นี่ก็ ซวยแล้ว ยกมือไหว้ไม่รับไหว้ก็ซวยแล้ว แต่นี่พระเจ้าบอกว่าขอสาปแช่งสำหรับผู้ที่รับสินบนให้สินบนและผู้จัดการสินบน การทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นบาป และมีความเชื่อและศรัทธาว่าสิ่งที่ได้มาจากการโกงทุจริตนั้น เป็นเชื้อไฟที่จะไปเผาในขุมนรก การยืนยันของการโกงการทุจริต
ไอ้คำว่า social trap นี่คืออะไรฮะ มันเป็นหลุมพรางหรือว่าหลุมดำเนี่ย ที่ทั้งผู้ให้ แล้วก็ผู้รับคอร์รัปชันเนี่ย มีความสุข แล้วก็ไม่เดือดร้อน นี่แหละคือความเลวร้ายของคอร์รัปชันที่มีอยู่ในประเทศอย่างประเทศไทย วัตถุประสงค์ของการเป็นโรงเรียนนั้นเนี่ยมิเพียงแต่เป็นการเตรียมตัวนักเรียนให้ไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ จะต้องให้มีการพัฒนา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า social skills แล้วก็ moral value แต่แต่ไม่ใช่แค่ว่าให้ท่องจำนะฮะ ครูหรือโรงเรียนเนี่ยจะต้องดึง เอาความเป็นจริงในโลกภายนอกเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนให้นักเรียนได้มีโอกาสสัมผัส เพื่อเรียนรู้และเกิดมีความเข้าใจในการพัฒนา ห้าข้อในคุณธรรมในจิตใจของนักเรียนเอง ข้อที่หนึ่ง generosity ทำยังไงก็ตามให้นักเรียนมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเนื่องจากเก่งเนี่ยจะต้องแบ่งปันให้กับคนที่ด้อยกว่า ไอ้ generosity ตัวนี้นะเป็นตัวที่สำคัญมาก เป็นทั้ง moral value เป็นทั้ง social skill นะอันที่สอง จะต้องมีความกล้าหาญในการที่จะบอกว่า ครูครับอย่างนี้ผิดครับ หรืออาจจะบอกเพื่อนเพื่อนกำลังจะชวนสูบบุหรี่เฮ้ยไม่ได้นะครับ นี่ผิดครับ คือจะต้องมี courage เขาเรียก courage นะอันที่สามก็คือ นักเรียนเนี่ยจะต้องมี จุดยืนในชีวิตเขาเรียก principle เช่นไม่พูดปด integrity สูง นะ เคารพนบนอบแต่ขณะเดียวกันก็มีจุดยืนและสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะจะต้องมีการพัฒนา แล้วก็อันที่ อันที่สี่ก็คือ imagination คือ imaginative ability ไม่ใช่ว่าฟังแต่ครูท่องอย่างเดียวพรุ่งนี้มาก็เอาการยี่สิบคำสามสิบคำ แต่ครูเนี่ยจะต้องสร้าง เจออะไรก็ตามเนี่ย ก็เร้าให้นักเรียนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วพวกเราจะทำไงต่อเนี่ยปัญหาอย่างนี้แก้ยังไง อันนี้คือ social skill นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่การทำงานร่วมกันเล็กๆน้อยๆเราไม่เข้าใจครับแต่ถ้าเข้าใจแล้วนี่แหละก็คือการพัฒนา เด็กไทยพันธุ์ใหม่ ล่าสุดท้ายคือ resolution คำว่า resolution ก็คือว่าทุกวันที่หนึ่งของมกราเราจะบอกโอ้ต่อไปนี้จะไม่โกง ต่อไปนี้อะไรต่ำกว่าสิบบาทไม่รับ คงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคืออะไรอะไรก็คงไม่รับแล้วไม่สูบบุหรี่ไม่พูดปดนั่นนี่คือ resolution แต่ดรเคิร์ตฮานสอน บอกให้พวกเราเนี่ยจะต้องให้นักเรียนก่อนนอนทุกคืนเนี่ย ถ้าเป็นคริสต์สวดถ้าเป็นพุทธสวดมนต์ถ้าเป็นมัสยิดไอ้ถ้าถ้าเป็นอิสลามก็สวด อิสลาม ในขณะเดียวกันให้ตั้งใจมองย้อนวันนี้ว่าจะทำอะไรที่ค่อนข้างบกพร่อง เล็กๆขึ้นมาอันหนึ่ง เช่นดื้อกับแม่ หรือว่าลอกการบ้านอะไรก็แล้วแต่ตามสันขอให้เขารู้ว่าสิ่งนั้นคือผิดแล้วก็ resolve คือ resolution ว่าพรุ่งนี้หนูจะทำให้ดีขึ้น
วันนี้ที่เรามาพบกันที่นี่นั้นเนี่ยเราไม่ได้มากล่าวโทษใคร เราไม่ได้มาเพราะพรรคไหนหรือสีไหน นะครับเรามาด้วยจิตอาสาจริงๆที่ต้องการที่จะกระตุ้น เพื่อให้ คนซึ่ง มีความเห็นตรงข้าม กับที่บอกโกงนิดโกงหน่อยไม่เป็นไร ซึ่งมีอยู่ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ถือว่าเป็นการมองอย่างทางบวกแล้วกันนะครับ เพราะว่าการศึกษาของ เอ แบค ครั้งที่แล้วที่บอกว่า เยาวชนไทยถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่า โกงนิดโกงหน่อยไม่เป็นไรหรอก ถ้าตัวเองได้ประโยชน์ แล้วประเทศชาติจะอยู่อย่างไร ก็มองในแง่ดีว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย หรือคนที่ได้ไปรับการสัมภาษณ์นั้นเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าอย่าเลย โกงนิดโกงหน่อยนั้นเนี่ยไม่ได้หรอก เราก็อยากจะให้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยนะครับใน สามปี ห้าปี แปดปี สิบ ปีข้างหน้ามันกลายเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดำเนินชีวิต ศาสนจักรนั้นเนี่ยโดยพระคาร์ดินัลเรนาโต ราฟาเอล มาร์ติโนนะครับได้ จัดประชุม นะครับนานาชาติในหัวข้อ The Fight Against Corruption เมื่อปี สองพันหก หลายปีที่แล้วนะครับ นะ ข้อสรุปเขียนไว้ตามนี้นะครับสั้นๆ Corruption บิดเบือนบทบาทของสถาบันตัวแทนต่างๆเพราะถูกใช้เป็นสนามรบทางการเมือง มีการต่อรองระหว่างผู้ขอใช้บริการและการบริหารของรัฐ ให้เกิดประโยชน์พิเศษกับผู้มีอิทธิพลกลุ่มน้อย และเป็นการขัดต่อความดีส่วนรวมของประชาชนทั้งหมด การคอร์รัปชันจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการด้อยพัฒนาและความยากจน และสรุปสั้นๆตามมานะครับ ว่า ประชาชนต้องร่วมกันเสริมสร้างความโปร่งใส ในการเจรจาทางเศรษฐกิจการเงินและให้นานาประเทศถือปฏิบัติตามกฎหมาย ร่วมมือกันทางด้านศาลยุติธรรมในเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนและอื่นๆ การละทิ้งคอร์รัปชันจะช่วยนำไปสู่พัฒนาการและการกินดีอยู่ดี ให้ช่วยกันสร้างพฤติกรรมรักความซื่อสัตย์ และการลงโทษคนที่ไม่ซื่อตรง ลงโทษผู้กระทำผิดกฎหมาย โดยให้ทำความดีชดเชยความผิด และต้องมีการมอบรางวัลให้กับผู้มีจรรยาบรรณด้วย
ณวันนี้กฎหมายเราก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ใช้จริงหรือเปล่า อันอันแรกเนี่ยคือต้อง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  ต้องต้อง ทำทำได้จริงนะอันที่สองก็คือต้องคอยดูพวกกฎระเบียบต่างๆว่าเรายังมีจุดจุดโหว่หรือเปล่า ที่ทำก่อให้เกิด การที่เป็นทุจริตคอร์รัปชันแต่เขาบอกว่าส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ฮ่องกงสามารถเปลี่ยนประเทศได้ ก็คือการสร้างจิตสำนึก public awareness เรื่องนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอด เพราะเราเป็นคนไทย ประเทศนี้ลูกหลานเราต้องอยู่ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องสร้างอนาคตที่ถูกต้องให้กับบ้านเมืองเนี่ย ก็บอกแล้วนะคะไม่ใช่หน้าที่รัฐบาล ไม่ใช่หน้าที่นักการเมือง ใครไม่ทำเราต้องทำณวันนี้นี่ต้องลุกขึ้นมาทำ แล้วก็ต้องเชื่อว่าเราสามารถทำอะไรได้เมื่อกี้คุณวิชัยซึ่งเป็นเลขาของหอการค้าก็โทรมามีงานต่อนะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายของเราเรายังยังเรายังต่อค่ะแล้วก็ต่อไม่ใช่เป็นเพราะเพราะย้ำอีกครั้งไม่ใช่กระแส แต่เพราะว่านี่คือ อนาคตของลูกหลานเรา อนาคตของประเทศเราซึ่งประเทศเราในหลวงท่านสอนไว้ใช่ไหมคะว่า มันต้องเขียนด้วยมือเรา มันต้องอยู่โดยใจของคนไทย แล้วก็มือของคนไทยเพราะฉะนั้นจริงใจ จริงจัง แล้วก็ลงมือทำ